ค่ะวันนี้ช่างใบตองบ้านป่าก็จะพามาดูวิธีการทำเย็บแบบกลีบบัวนะคะ โดยสอดไส้ ใบลิ้นกระบือ แล้วก็ สอดไส้อีกชั้นหนึ่งด้วยกลีบดอกทองอุไรนะคะ ขั้นตอนแรกเรามาตัดแบบกันนะคะ เราฉีกใบตองแล้วก็นำประสานกันแบบนี้นะคะ เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้แบบของเราเวลา ขึ้นแบบแล้วมันจะไม่ได้แตกฉีกขาดง่ายนะคะ แล้วก็ตัด ไปตามโค้งนะคะ ตัดประมาณเจ็ดเซนติเมตรนะคะ หรือท่านใดอยากจะได้แบบที่ใหญ่กว่านี้ก็สามารถเพิ่มหรือลดขนาดได้นะคะ แบบไม่ตายตัวเนาะ แล้วแต่การ ลักษณะการนำไปใช้งานนะคะ ต่อไปเราก็จะฉีกใบตองมาเย็บขอบแบบนะคะ ฉีกใบตองประมาณสองเซนนะคะ อ่า ต่อมาพับสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ มาสวมไว้ที่ยอดของแบบนะคะ อ่า ต่อมาเราจะมาเย็บขอบหรือกุ้นขอบแบบนะคะ ก็คือพับสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็นำมาสวมเข้ากับแบบนะคะ แล้วก็ยกกลีบค่ะ ใช้แม็กนะคะ แม็กไว้กดไว้นะคะ อ่า พับสามเหลี่ยมค่ะ อ่า แล้วก็สวมเข้าไปกับขอบแบบนะคะ แล้วก็ยกกลีบค่ะ กลีบนี้เรียกว่ากลีบกุหลาบนะคะ อ่า สามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็สวมเข้าไปในขอบแบบ แล้วก็ยกกลีบนะคะ อ่า เทคนิคการเย็บขอบนะคะ บางท่านเขาก็จะพับเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ยกกลีบ แล้วค่อยนำมาสวมนะคะ อ่า ส่วนเทคนิคของเราก็คือพับสามเหลี่ยมก่อน แล้วค่อยนำมาสวม แล้วนำมาสวม แล้วค่อยยกกลีบนะคะ ก็อ่าเป็นความถนัดหรืออ่า แล้วแต่ครูช่างแต่ละท่านจะอ่าประสิทธิ์ประสาทวิชามานะคะ อ่า อันนี้ก็ไม่ตายตัวนะคะ เป็นเทคนิค ของใครของเรานะคะ อ่า เย็บไปให้เต็มฝั่งฝั่งขวามือนะคะ พยายามจับช่องไฟให้อ่าสม่ำเสมอกันนะคะ งานของเราจะสวยไม่จำเป็นต้องว่างานละเอียดมากหรือละเอียดน้อยนะคะ คือถ้าจังหวะช่องไฟดีความสม่ำเสมอได้ งานก็จะออกมาสวยเองค่ะ อ่า สวมแล้วก็ยกกลีบนะคะ แล้วก็แม็กค่ะ อ่า ส่วนใบตองที่จะนำมาใช้นะคะ อ่า ก็คือใช้ใบตองตานีนะคะ เขาจะได้มีความเหนียวนุ่มนะคะ ถ้าหาไม่ได้เลยอย่างวันนี้หาไม่ได้เลยก็ อ่า เราใช้เป็นใบตองกล้วยน้ำว้านะคะ แต่ว่าข้อควรระวังของกล้วยน้ำว้าเนี่ยเขาเขาบางมากนะคะ อ่า เวลาทำจะต้อง อ่า รีบทำ แล้วก็รีบเก็บงานนะคะ เพราะเขาจะดำ ดำเร็วมากๆนะคะ ตรงที่เรายกขอบยกกลีบเนี่ย ถ้า เราตัดใบตองแล้วยางเขายังไม่ออกเสด็จดีหรือว่า ตัวใบตองนี่ยังไม่แห้งยางพอดีเรามาพับเนี่ยยางเขาจะดำจะคล้ำตรงที่รอยเราเย็บกลีบหรือว่ารอยเราแม็กได้นะคะ ดังนั้น เทคนิคของการใช้ใบตองกล้วยน้ำว้าก็คือเราจะต้องตัดให้เขายางออกคายยางออกมาก่อนนะคะ จนรู้สึกว่าเขานิ่มดีแล้วเราค่อยนำมาเย็บนะคะ ถ้าทำตอนที่มันสดๆเลยมันจะทำให้เวลาเราพับขอบหรือว่าเย็บกลีบอย่างเงี้ย มันจะมีรอยดำตรงรอยที่เราพับนะคะ อ่าต่อมาเราจะลงในกลีบกันนะคะชั้นที่หนึ่งเราจะเย็บเป็นกลีบกระพุ้งนะคะ จากใบลิ้นกระบือนะคะนำใบลิ้นกระบือมาผ่าก่อนนะคะ พอผ่าเสร็จ ให้ยางเขาออกก่อนนะคะ เหมือนกันเลยใบลิ้นกระบือเนี่ย เขาก็จะมียางนะคะ เวลาเราผ่าเนี่ยเราต้องระวังนิดนึงเพราะว่ายางเขามีพิษนะคะ โดนมือโดนเล็บใครที่ตัดเล็บมาใหม่ๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้แสบนะคะเราจะต้องรอให้เขาคายยางออกมาหมดก่อนสักสิบห้านาทีนะคะ หรือว่าเราจับดูแล้วว่าเขานิ่มๆอ่ามันใช้ได้ก็นำมาพับได้นะคะ อ่าก็ชั้นที่หนึ่งก็จะเป็นใบลิ้นกระบือนะคะอ่าเราก็จะลงขอบในก็คืออ่าดอกทองอุไรนะคะ ดอกทองอุไรนี่ก็เป็นดอกไม้ที่ นิยมปลูกในยุคนี้นะคะ ตามข้างทางตามริมรั้วบ้านนะคะ ก็ สามารถนำมาทำกลีบเย็บแบบได้นะคะ สำหรับน้องๆที่กำลังทำพานไหว้ครูช่วงนี้ก็สามารถนำมาทำได้นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยประหยัดและลดต้นทุนได้นะคะ เป็นดอกไม้ที่มีสีสันสวยสดงดงามนะคะ อ พอเรานำมาจับจีบเข้ากับใบตองก็จะขึ้นสีขึ้นแสงขึ้นไฟมากเลยนะคะ แต่ว่าข้อควรระวังก็คือเขาเหี่ยวง่าย เราจะต้องถนอมงานเขาแบบว่าก็คือประคบประหงมนิดนึง เพราะว่าเขาบาง แล้วก็ ยังไงอะมันเฉาเร็ว เราต้องฉีดน้ำนะคะ พอฉีดน้ำบ่อยๆ แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่อะค่ะ ชุบน้ำแล้วก็ห่องานไว้นะคะ ก็จะได้เห็นได้ว่าดอกไม้ใบไม้ใกล้มือใกล้ตัวเราก็สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นงานใบตองได้นะคะ ถ้าไม่หมด เทศกาลพานไหว้ครูแล้วก็สามารถ นำไปทำในช่วงลอยกระทงได้นะคะ ก็สามารถประหยัดต้นทุนไปได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าช่วงฤดูของเทศกาลงานแบบนี้ก็ของแพงมากๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับ ช่างใบตองบ้านป่าก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ